ฉันกวาดบ้านเรือนสะอาดข้าวของมีมากไม่วางเกลื่อนกลาด ขยะเป็นสิ่งสกปรกก็ปล่อยให้รกก็ต้องรีบกวาด เสื้อผ้าถอดเสร็จตะกร้ารองเท้าหนาหาที่เก็บไม่ยาก ค่อยหมั่นปัดกวาดเช็ดถูใครได้มาดูก็รู้ว่าสะอาด ใครทำให้บ้านนรกทำบ้านสกปรกเป็นตัวประหลาด ใช้ของให้เก็บเข้าที่นิสัยไม่ดีเป็นตัวประหลาด ขยะไม่ทิ้งลงถังนิสัยแย่จังเป็นตัวประหลาด ตื่นนอนไม่เก็บผ้าห่มไม่มีใครชมก็รู้บ้านประหลาด อยากจางใจแล้วแม่ละแม้สกปรกจังเป็นตัวประหลาด เชื้อโรคเนื่องจากตามหาที่ลอยมาล้างหาโรคสัตว์ประหลาด แปรงฟันแปรงฟันกันเถอะขี้ฟันล้างเถอะขจัดทิ้งไปตื่นเช้าแปรงฟันจำไว้แปรงฟันสดใสแปรงฟันกันเถอะ อาบน้ำอาบน้ำกันเถอะใครๆได้เถอะจะจัดให้ไป อาบน้ำเช้าเย็นจำไว้แปรงฟันสดใสแปรงน้ำกันเถอะ สระผมสระผมกันเถอะ
ภูเขามาแล้วไม่กล้าเข้าใกล้
ผมจะสวยเป็นประจำในการสนใจสระผมกันเถอะ ล้างมือล้างมือกันเถอะจะของ
เยอะ
เริ่มเริ่มกันไป ล้างมือก่อนทานอาหารในบ้านล้างมือกันเถอะ
ตัด
แต่เล็บสับเล็บกันเถอะ
ขี้เล็บ
แข็งสักเยอะ
เชื้อโรค
เชื้อโรคมี
กำ
จัดตัดเล็บสิสวยงามดีตัดเล็บกันเถอะ